ครับผมณัฐพลนะครับฝ่ายขายนะวันนี้ผมพามาชมรถนะครับตัว New Mazda 3นะครับราคาตัวนี้นะครับ 2.0 SP อยู่ที่ 1,198,000 บาทนะครับตัวนี้ใช้เงินออกรถนะครับ 29,000 บาทนะครับฟรีค่าแรง 5 ปี รวมถึงตัว Mazda Care 5 ปีนะครับใครสนใจอยากได้รถตัวรุ่นนี้นะครับตัว Mazda 3 นะครับดูคลิปนี้ให้จบผมจะแนะนำรีวิวรอบรถให้ทุกคนดูนะเราไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ครับวันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่นะครับอันนี้เป็นตัว Mazda 3 รุ่น Fastback 5 ประตูนะครับตัวนี้ใช้เงินออกรถนะครับเริ่มต้นนะครับ 29,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว Fastback ตัวนี้นะครับ ในรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของตัว Mazda 3 นะครับ ตัวท็อปของตัว Mazda 3 จะได้ซันรูฟนะครับแบบไฟฟ้านะครับ ตัวไฟหน้าจะเป็นแบบ LAS นะครับจะเป็นแบบ Adaptive นะครับปรับความสูงต่ำให้ตามคันหน้านะครับในรุ่นท็อปรุ่น Fastback ใน 5 ประตูกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ สำหรับ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมด 4 จุด ตัวนี้จะมีระบบเบรกอัตโนมัติด้านหน้าหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว MRCC นะครับ ปรับตั้งระยะห่างจากคันหน้าแล้วก็เลี้ยวตามคันหน้าด้วยนะครับ สำหรับในรถ Mazda 3 ตัวนี้ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ ดิสเบรกจะมีให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ ส่วนกล้องจะมีให้แบบ 360 องศาเลยนะครับ นี่ครับสรุป รถเพิ่งลงใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ให้ดูความสวยงามของรุ่น Fastback นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังคาค่อนข้างจะดู สวยงามนะครับ เซ็นเซอร์ท้ายมีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ พร้อมกล้องหลังนะครับ สำหรับตัว Subwoofer Bose นะครับ จะเป็น ตัวนี้นะครับ ในรุ่น Fastback นะครับ Subwoofer นะครับ จะอยู่ตรงยางอะไหล่นะครับ สำหรับในรุ่น 4 ประตู Subwoofer อยู่ตรงด้านท้ายนะครับ นี่จะมีแผ่นกั้นสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ น้ำมันนะครับ จะรองรับน้ำมันสูงสุดนะครับ E85 นะครับสำหรับในรถ ตัว Mazda 3 เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ให้ดูแอร์หลังนะครับ ตัวนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงาม โทนภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับสำหรับในรถ รุ่น 5 ประตูนะครับ หรือ Fastback นะครับของตัว Mazda 3 ตัวนี้ นี่ครับ ลำโพง Bose นะครับ กล้องจะเป็นแบบ 360 องศานะครับ แดชบอร์ดทุกอย่างเป็นแบบปุนุ่มทั้งหมดนะครับ หน้าจอจะรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto ครับ นี่ครับ สำหรับตัวกระจกไฟฟ้าจะเป็นออโต้ให้ทั้ง 4 บานนะครับ นี่ครับ ตัวลำโพงจะเป็นซับวูเฟอร์ Bose นะครับ เบาะไฟฟ้าจะเป็น คนขับนะครับ พร้อม memory ให้ 2 ตำแหน่งนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ iActive Sense ทั้งหมดนะครับของตัว Mazda นะครับจะเป็นตัว Lane Keep นะครับ จะมีให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Cruise Control แบบเรดาร์นะครับ จะปรับตั้งระยะห่างจากคันหน้าแล้วก็เลี้ยวตามคันหน้าด้วยนะครับ ความเร็วนะครับที่ตั้งไว้นะครับ แบบใหม่จะเป็นสูงสุดนะครับ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับการใช้งานง่ายๆนะครับ ปรับตั้งระยะห่างจากคันหน้าได้นะครับ หน้าจอ Info นะครับ จะเป็นแบบ TFT นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หน้าจอนะครับ จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto เดี๋ยวผมจะอธิบายหลังจากคลิปนี้นะครับ นี่ครับ หน้าจอของตัว Apple CarPlay นะครับ ขนาด 8.8 นิ้วของตัว New Mazda 3 นะครับ สามารถ search ตัวปั๊มน้ำมันนะครับลานจอดรถนะครับ ร้านอาหารนะครับ ที่ใกล้ที่สุด ทำให้เราเวลาเราน้ำมันจะหมดนะครับ เรา search ตัวปั๊มนะครับ ปั๊มเนี่ยเราจะ search ตัวปั๊มที่ใกล้ที่สุดจากรถนะครับ จากแผนที่ตัว GPS นะครับ ถ้าน้ำมันเราจะหมดแล้วเรา search ปั๊มได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะ search หาปั๊มได้นะครับ ค่อนข้างง่ายนะครับลานจอดรถร้านอาหารนะครับ เวลาเราไปสถานที่ที่ไม่รู้จักนะครับ อย่างเช่นต่างจังหวัดนะครับ เราอยากทานอาหารนะครับ เราก็เลือกตัว ร้านอาหารได้เลยนะครับ หรือตัวร้านกาแฟนะครับ จะ search กาแฟสดที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พอเราได้ตัวของร้านที่เราจะไปแล้วเราสามารถกด search เข้าไปได้เลยนะครับ เราถึงจะ ไปได้สมมุติเรา search ไปที่ Amazon นะครับ ตัวแผนที่ก็ทำการ จะเริ่มนำทางให้นะครับ เรากดเริ่มนะครับ นี่นะครับ
กำลังเริ่มต้นเส้นทางเพื่อไปหา คาเฟ่เมซอน คุณสามารถขอให้ สิริ แจ้งเหตุชนกัน หรือเหตุอันตรายต่างๆที่คุณพบเห็นระหว่างทางได้
ครับสำหรับตัวที่เราจะนำทางไปตัว Siri จะแนะนำนะครับ
มุ่งหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบนซอยสุขุมวิท 64/2 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขุมวิท
อุบัติเหตุหรือว่า ทางนะครับ ที่ใกล้ที่สุดนะครับ อันนี้ แอร์จะเป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ส่วนตัวเกียร์นะจะเป็นแบบอัตโนมัติแบบ 6 speed นะครับ ออโต้โฮเบรกเบรกมือไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้จะมีตัว โหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ รอบจะกว้างขึ้นนะครับ ส่วนตัวโหมดสปอร์ตหรือตัว manual mode เนี่ย ตัวนี้จะมี paddle shift ให้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถเล่นที่ตัว paddle shift ได้เลยนะครับสำหรับเกียร์ ผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ นี่รถเพิ่งลงนะครับจากเทรลเลอร์นะครับ ผมไปดูก่อนว่า ตัวรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นแบบ 2.0 ลิตรนะครับ Skyactiv G นะครับ ตัวนี้ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จัดวางตัวแผ่นกั้นความร้อนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ 165 แรงม้านะครับ แรงบิด 213 นิวตันเมตรนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้ตัวรถตัว Mazda 3 นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงผมฝากคลิปตัว Mazda 3 ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมไปต่อคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ